แม้คิวงานลิเกช่วงนี้จะแน่นๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงงานบุญกฐินค่ะ แต่เมื่อวานนี้แบงค์ศรรามอเนกลาภก็ได้มาพบปะแฟนคลับ ร่วมเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลสุดยอดคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งปี TikTok Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ งานนี้เจอสื่อก็เลยได้ตอบคำถามปมร้อนนะคะ เรื่องการที่คณะศรรามน้ำเพชรไปรับแสดงลิเกงานกฐินที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ เพราะว่าเจ้าภาพเทงานค่ะไม่จ่ายเงินแบงค์ศรรามบอกว่าคืนนั้นยังคงติดต่อเจ้าภาพได้ตลอด เพียงแต่เจ้าภาพยังไม่จ่ายเงินนะคะ ให้รอไปก่อนรอวันที่จะจ่ายเงินไปก่อนนะคะ ซึ่งเจ้าภาพก็หากเจ้าภาพไม่จ่ายเนี่ยวัดก็จะต้องจัดการ ซึ่งก็เป็นรายจ่ายที่วัดไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะคะ ตอนนั้นกรรมการวัดก็รวบรวมเงินกันค่ะ จากเก้าอี้หน้างานได้ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท และนำมาจ่ายให้คณะ แต่ว่าทางคณะก็ได้ตัดสินใจนะคะ คืนเงินทั้งหมดค่ะ แล้วก็เรี่ยราย ลิเกในคณะทำบุญให้กับวัดสมทบไปด้วย ส่วนค่าลิเกและทีมงานคอนวอยปี่พาทย์คณะก็สำรองจ่ายไปก่อน ซึ่งลิเกบางคนก็เข้าใจสถานการณ์นะคะ ก็ไม่รับค่าตัวกันไป ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร่วมทำบุญค่ะ ส่วนกรณีของเจ้าภาพนะคะที่เขาเทงานกฐินรอบนี้จ่ายแค่มัดจำ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และยังเหลือค้างจ่ายอีกหลักแสนนะคะ แม้ยังบอกกับทางคณะว่าจะจ่ายให้ภายหลัง แต่ว่าแบงค์ศรรามขอดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ เพราะว่ามีการทำสัญญาต่อกันนะคะ อยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่าง แล้วก็ฝากเรียนเจ้าภาพด้วยว่าหากจะติดขัดอะไรเนี่ยอยากจะให้ตัดสินใจให้เร็วกว่านี้นะคะ แจ้งล่วงหน้าสักสองถึงสามวันค่ะคณะจะได้มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ